นั่งพอนั่ง เก้าอี้บนรถแล้วก็ยกยังไม่ทันสตาร์ทรถอ่ะเรายกมือพนมว่านะโมสามจบ
ครับ
แล้วก็ว่าคาถาธรรมราชเนี่ยแล้วก็เสยผม
ธรรมราช
มาทางที่ใส่ผมแล้วค่อยสตาร์ทรถแล้ว ไปให้ไปหลายคนแล้ว
ครับ
อืม เอา
ให้ไปหลายคน
อ่ะไปดิ
อ่า
อ่ะ
ง่าย
ง่าย
อ่ะ
คนดูได้นั่นก็ได้ใน ในโคเว็บอ่ะ
เว็บเว็บของหลวงปู่เหรอครับหรือว่าของอาจารย์
เขา มีโทรศัพท์นี่มีทุกเครื่อง
Google
อ๋อ
อะเออ
โอเคครับ
คาถาธรรมราช
ธรรมราชครับ
อ๋อ
คาถาธรรมราชแล้วก็จะสวดให้ฟัง
เอางี้ เอาเป็นว่า
ฉันฉันใช้มาตั้งแต่เด็กนะ
ผม
อ่าหลวงปู่เดี๋ยวสวดให้ฟังฟัง
อ่า อาจารย์จ้ะ
ฉันใช้มาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ฉันยังไม่เคยเป็น
เออ
อุบัติเหตุอะไรเลย
ครับ
รถฟั่มรถตะแคงทุกปืนทุกอะไรไม่รู้ ลูกเลิกไปทางไหนหมดฉันก็ไม่รู้ ฉันใช้อยู่
ผม ผมรู้ว่าปู่ตัวนี้มียันตะกร้อตรงไหน <laughs> รูปมันเริ่มเลยครับ
ก็พ่อแกสักให้
หลวงพ่อสุดใช่ไหม
ให้
อ๋อหลวงหลวงหลวงปู่ว่าทีนี้ อ่าจะถามอย่างว่าหลวงปู่สักหลวงพ่อสุดสักให้ และ
ใช่แก นอนแล้วแกก็นั่งทับมันเนี้ย
อ๋อ
แกก็สัก
แล้วหลวงปู่รู้ไหมที่บ้านผมมีหลวงพ่อสุดอยู่แล้วก่อนภาพหลวงพ่อผมไปอัดมาแบบเมื่อกี้เนี่ย ผมอัดมาแล้วผมก็ใส่กรอบบูชาไว้หลายเดือนแล้วแหละ แล้วบังเอิญผมก็มารู้จักหลวงปู่โดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าหลวงปู่อยู่ตรงนี้แล้วก็หลวงปู่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุด ผมก็ไม่เชื่อเมื่อวานนี้
ทำไม
เพราะว่าผมมา
ก็ฉันก็ไม่ได้เรียนจากแกนะ
อ่ะ
ไม่ได้เรียนใครก็ว่าฉันเป็นลูกศิษย์ต้องปีไม่ใช่
ไม่ใช่
ฉัน ก็เป็นลูกศิษย์ก็แกสักให้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์
อ่าใช่ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลงลงไว้ให้ผมเนี่ยผมก็เป็นลูกศิษย์แล้ว
อ๋อครับ
ลงมาฝ่ามือแล้ว
<laughs> ทีนี้ก็ แกไปขอเรียนยันตะกร้อแก
อืมครับ
แกก็ไม่ให้ว่ามันจะเอาต้องมาบวชอยู่กับแก
อืมครับ
ทีนี้เราจะบวชยังไงเราก็มีครอบครัวแล้วลูกก็ยังเล็ก เราจะทิ้งไปยังไงอะไม่ได้
ครับ
อืม
ทีนี้ก็ไอ้ฉันก็ก่อนนี้ฉันไม่พูดเก่งอย่างนี้หรอก
ครับ <laughs> ไม่ค่อยพูด
นั่งทื่อไม่ค่อยพูด
อ๋อ
ไม่ไม่
ก็นั่งเฉย
เฮ้ย
ไม่ช่างเอช่างเอบอกปู่ไม่ค่อยพูดมาก่อนใช่ไหมฮะไม่ค่อยพูดนะช่างเอ
นะ เออก็ไม่พูดไม่พูด
อ่า
เสร็จแล้วก็ นั่งนั่งเดียวแกกำลังคุยกับแขกพอแกหันมาที่เออมึงอยากได้มึงก็ไปทำมา เท่านั้นแหละก็ไม่ถามว่าแล้วผมจะยังไงไม่ไม่พูด
ถ้าอ๋อ ไม่มีไม่มีดอกไม้พานครูไม่ไม่ได้อะไรตอนนั้น
ไม่มี
หลวงปู่ให้ทางจิตนะ
คือ เราจะขอเรียนยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปขึ้นครูขึ้นอะไรไง ทีนี้ก็เราก็เลยมาเอ๊ะจะทำไงก็นึกขึ้นมาได้ว่าแกทำลูกตะกร้อยังไงไงแล้วก็มาลองทำทำทำดูเอาเปลี่ยนดีว่าเหมือนเนี่ย
อ๋อหลวงปู่ทำเองนะฮะ
ทำเอง
ลูก ลูกตะกร้อ ผมมาไม่ทันเลยลูกตะกร้อหลวงปู่ด้วยสัตว์วาจาเลยผมไม่เคยมีตะกร้อหลวงปู่และไม่เคยเจอหลวงปู่เพิ่งเจอวันเนี้ยเมื่อวานนี้กับวันเนี้ย แล้วก่อนๆวัตถุมงคลหลวงปู่ผมไม่มีเลยสักชิ้น นี่นี่ด้วยเรื่องจริง
ของฉันแพงฉันไม่ก็ออกมาหรอก
อ๋อของผมก็ ไม่ไม่ทราบว่าปู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับด้วยความ บุญวาสนาพามาเจอมากกว่า
แต่ทีนี้ฉันอยู่ๆฉันก็
เก้าสิบนี่ก็ถือว่าแกแข็งแรงนะ
ครับ
ฉันก็พยายามทำทำพอทำเสร็จไอ้หลานมันมาเจอก็ ฮะ
ฮะ
สักให้ผมที่เฮ้ยกูยังสักไม่ได้กูยังไม่เคย
อ่า <laughs> เออ
ทีนี้ก็อยู่มาอยู่มา ก็เขียนเขียนเขียนนะก็พยายามท่องคาถามันจำนะก็ยังไม่รู้ขอบอีกอะ
ครับ
อยู่มาอยู่มาอาจารย์รวมเขาก็ เขียนข้อมให้เรียน
อืมเขียน
พอภาษาข้อมานะครับผม
อ่า
ก็หลวง
อ๋อ
เขียนข้อม
ปู่เขียนทางไหนอะเขียน ไม่ได้ในยานในอะไรนะเขียนแบบเรียน
คือเขาเขาเขียนให้ดูใช่ไหมโอ้ยหนังสือไทยยังไม่ค่อยอยากรู้เรื่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเขียนนี่ไงเขียนใส่กระดาษแล้วให้ให้หลวงหลวงปู่ดูดู
อ่าส่งให้เราก็โอ้ยมารู้ตัวอะไรเนี่ยเขาก็
อ๋อ
เอากระดาษไปแล้วก็ไปเขียนหนังสือไทย
อื ม
ไว้ข้างใต้
ครับ
มาก็มาเก็บใส่ใส่ตู้
ไปไปตัวอ่ะแล้วหลวงหลวงปู่เขียนยันตะกร้อได้ไง ทุกวันนี้
ก็นั่นแหละก็ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ผมยังงง อ่าเขียนสวยมาก
ก็หลวงปู่เขาก็บอกบอกแล้วมาเขาให้นั่นมาหลวงปู่แก
ทางทาง ทางคล้ายทาง
นั่นเองเออ
ให้ทำเองให้ทำเอง
ทำเองให้ทำเองคือ
ให้มีปัญญามีปัญญา
รู้รู้ยันมาแต่ว่าหลวงปู่แกทำเอง
แกก็นึกว่าก็แกสอนลูกศิษย์ไปตั้งเยอะแยะต้องขอกับแกทั้งนั้น
อืม ครับครับ
แกท่านนี้แกว่ามึงมีปัญญามือไปทำมา ก็อยู่มาอยู่มาก็เลยสักไปสองคน
อืมที่สักลง
ก็เอาไปให้แก
สักลงหลังเห็นปู่สักลงหลังใครคนหนึ่งฮะ
นะ
สักข้างหลังใครคนหนึ่ง
โอ้ สักนี่
เยอะนะ
เป็นหลายร้อยคนแล้วเยอะ
อ๋อหลายร้อยคน
ทีนี้ก็ ก็เอาไปให้แกพอแกเห็นแกว่าเอ้า นี่มันเป็นอาจารย์สักได้แล้วนี่ว่า
อืม
โอ้
ลายมือมันเหมือนแกแล้วก็
โหเหมือนนะ
อ๋อ
อ๋อตะกร้อเลย
แล้วก็เอาอักขระแล้วก็ดูที่หน้าอกเราเนี่ย
ครับ
ว่ามีอะไรมั่ง ว่า
ง่ายๆ
อ๋อ
มีอะไรมั่ง
ดี ง่ายๆดีนะครับเนี่ย
เออ แล้วก็สักไว้แกเห็นแกนึกว่าแกสัก
อื
โอ้โห
ม
แกเลยครอบให้เลยเท่านั้น
โอ
ครับ
้
นี่ปู่ก็
ไม่ให้แกว่าอะไร
ปู่ก็เลยออกจากสมองปู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
มันก็ออกจากสมองหมดนะทั้งหมดนะ
อืม
ยันยันที่ยันทำทำนี่ก็ออกจากสมองนะอย่างยันมงกุฎพระเจ้าที่เขียนอยู่นะ
มงกุฎพระเจ้าสิบหกพระองค์แล้วใช่ไหมครับ